นึงนะนี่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 เจอแล้วนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอบ้านผมแล้วเจอบ้านผมแล้ว นี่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 หลังนี้หลังนี้นี่ระเบียงข้างบนนี่ใช่นี่หลังนี้ครับบ้านผม คิดถึงว่าไอสัตว์ เนี่ยแล้วแบบวิวมันดีมากเว้ยทุกคน แล้วมันจะไปยังไงอะถ้าเราจะไปอะเราจะไปก่อนนะแล้วถ้าเข้าไปไงอะ ไหนอะจะเข้าไปยังไงอะ อ๋อ Google 7K ไอ้เหี้ย เชี่ยเราจะบินกันไปดีกว่า ผมจำไม่ได้แล้วดิที่อยู่ผมอยู่ไหนอะ ชื่อเมืองกูชื่ออะไรวะ แล้วจะไปไงอะ เข้าไปสิ จ้าจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว เข้าไป อึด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  เชี่ยเห็นเป็นหลังไอ้สัตว์ กูลืมว่ะ แล้วเข้าไปที่รูปคนเหรอคนอยู่ไหนอะ ไหนตรงไหนอะ 3D ใช่ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วกูหลุดนอกโลกเลยสัตว์อ้าวแล้วกูไปไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้ว ม้า ส่งชื่อเมืองที่ผมเคยอยู่หน่อยเด ขอไอ้นี่หน่อยเดรูปที่อยู่ไอ้เนี่ยที่อยู่ที่เคยอยู่อ่ะ ฮัลโหล ที่อยู่ในเมืองเอเซนไง ตอนนี้ผมกำลังพาคนดูท่องจักรวาลอยู่อะเด ฮัลโหล ใช่ มันอยู่ ไม่ที่อยู่ปัจจุบันดิเอาที่อื่นดิเดี๋ยวคนก็ไปกระทืบเราหรอก อ้าวแล้วมันจำไม่ได้เหรออยู่ตรงไหนอะ
Hey, wake up.
งั้นส่งมาน่ะนั่นแหละเนี่ยผมเข้ามา เขียนมาให้หน่อยเดี๋ยวว่าเมืองอะไรผมอาจจะจำได้ก็ได้ที่ผมเคยอยู่นะ มีนะมีใช่ไหม เขียนมาด่วนๆเลยนะด่วนๆเลยนะ อย่าช้านะช้าผมดุนะโอเค ผมจำไม่ได้เดี๋ยวว่ามันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวจะพาไปครับบ้านที่ผมเคยอยู่ เนี่ยคนไงผมรู้ แล้ว ผมรู้แล้วเดี๋ยวจะพาไป ทำไมรถมันเป็นอย่างเงี้ย มันกดยังไงอะทุกคน อ๋อเนี่ย แน่ ได้แล้ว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  เฮ้ยคนพวกนี้ผมรู้จัก คนเนี้ยเป็นอาจารย์ผมครับ คนเนี้ยเป็นอาจารย์ผม เป็นโค้ชตอนนั้นน่ะสอนผมไปเขาเอเวอเรสต์ เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวให้แม่ส่งที่อยู่มาให้ฮะเดี๋ยวพาไปดูที่ผมอยู่ อยากดูบ้านแต้วไหม อยากดูบ้านแต้ววะ เปิดละรอก่อนละกันเดี๋ยวพาไป ที่ผมอยู่นะครับ อินหรือเปล่า นี่ที่ผมอยู่ หลังนี้เลย นี่ เอ้า แล้วบ้านกูหายไปไหนอะ ไอ้เหี้ย แป๊บนึงผมจำหลังคาบ้านตัวเองก่อน ตอนแรกผมเดินมา อ๋อนี่ผมเดินมาทางนี้และข้างล่างก็จะเป็นปั๊มน้ำมันมินิมาร์ทจะเป็นปั๊มน้ำมันเดินมาตรงนี้ตอนผมเดินมาโรงเรียนแล้วขึ้นรถเมล์ตรงนี้ ผมขึ้นรถเมล์ตรงนี้ ขึ้นรถเมล์ตรงนี้ใช่ป่าวะใช่ตรงนี้มันจะไม่ใช่ปั๊มมันเป็นแบบร้านซื้อของแล้วทำไมกูไม่ลงไปเนี่ยลงไปดิ ตรงนี้ขึ้นรถเมล์ตรงนี้ นี่ร้านค้าที่ผมมาซื้อของไม่ใช่ปั๊มน้ำมันนี่หว่าพูดผิด ใช่ใช่จำได้ละจำได้ละจำทางก่อนนะ เดินขึ้นมา ลุยหิมะ ขึ้นมาขึ้นซ้าย ไม่ใช่ใช่ตรงนี้ป่าวะ ตรงนี้ป่ะตรงนี้ไม่ใช่ขึ้นมาอีกนิดนึง ตรงไหนเฮ้ยนี่ทางนี้ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยแป๊บนึง ตรงไหนวะ มาร์กใหม่ดิ หลังไหนวะหลังนี้ป่ะเออหลังนี้นี่หลังนี้ นี่หลังนี้ครับ ไม่ใช่ตรงนี้ผมจำได้ว่าชั้นผมจะมีระเบียงอยู่ข้างบน นึงนะนี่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 เจอแล้วนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอบ้านผมแล้วเจอบ้านผมแล้ว นี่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 หลังนี้หลังนี้นี่ระเบียงข้างบนนี่ใช่นี่หลังนี้ครับบ้านผม นี่เจอแล้วหลังนี้หลังนี้หลังนี้เอ๊ เจอบ้านผมแล้ววู้ ใช่ตรงนี้แหละหลังนี้ครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่ออกไปที่ผมเล่าให้ฟังที่แมวผมไปแดกหนูอะ แมวผมไปแดกหนูใช่ป่ะ ก็คือข้างบนนี้มันจะมีทางอีกอันนึง ขึ้นไงวะ ขึ้นไงอะ นี่หลังนี้รถก็จะจอดอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่บ้านนะฮะไม่ใช่บ้านคืออย่างนี้เดี๋ยวจะเรียกให้ฟังคือมันจะมี2-3ชั้นนะครับมันจะมีชั้นนี้ชั้นนี้แล้วก็ชั้นนี้นะครับเป็นที่เช่าไม่ใช่บ้านนะ ไม่ใช่บ้าน ก็คือชั้นแรกก็จะมีคนอยู่ นะครับชั้น2ก็จะมีคนอยู่ชั้น3อันนี้เป็นชั้นของผมมันจะเป็นเหมือน เช่าอ่ะ เช่าอยู่อ่ะ อะไรประมาณนี้ ผมเจอบ้านตัวเองแล้วผมเจอบ้านตัวเองแล้ว นี่แหละแล้วก็แมวผมอ่ะชอบมาแดกหนูตรงนี้นี่ผมจำได้ คิดถึงว่าไอสัตว์ เนี่ยแล้วแบบวิวมันดีมากเว้ยทุกคน เนี่ยคุณดูวิวนะดูดิแล้วดูคุณดูข้างนอกบรรยากาศที่ผมเจอนะเว้ยดูดิ เนี่ยมันเป็นเมืองแบบว่าไม่ได้ใหญ่อะตรงเนี้ย พบรักเหรอโหจำไม่ได้ดิอยู่โรงเรียนอะไม่รู้ไปยังไงอะดิโรงเรียนอะ ผมขึ้นรถเมล์นะถ้าเดาก็เดาก็เดาถ้าเดาอะพบรักไปเลยนะ ขึ้นรถเมล์ไปตรงนี้รถเมล์จะลงมาข้างล่างลงมาตรงมาตรงมาตรงมาถึงตรงนี้แล้วก็ตรงตรงออกจากเมืองไป ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ทางนี้แป๊บนึงเอาใหม่ ตรงทางนี้ทางนี้ตรงมาทางนี้แล้วขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้แล้วตรงมาทางนี้มั่วแล้วไอ้เหี้ย ผิดซอย แป๊บนึง คือผมขึ้นรถเมล์ไปเว้ยแล้วผมก็ไปต่อ รถไฟอ่ะ น่าจะต่อในนี้มั้ง น่าจะต่อรถไฟอ่ะเอาเป็นว่า จำไม่ได้เดี๋ยวพาไปหลังสองพาไปหลังสอง พาไปหลังสองครับ หลังสอง หลังสองที่อยู่ตอน ไปเรียนอีกที่หนึ่งเราต้องย้ายบ้านนะครับเพื่อไปเรียนอยู่ใกล้ๆ ดูส้นตีนนั่นน่ะ หลังสองอยู่นี่ครับ ใช่ป่าวะ ไม่ผิดไม่ใช่ ต้องใส่ตัวเลข โหแล้วไกลด้วยอยู่นี่ ใช่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ครับมันจะมีที่ซื้อบุหรี่ร้านค้าผมจำได้เคยมาซื้อบุหรี่อยู่ แล้วกูก็ลงไม่ได้ครับ ลงไปตรงนี้แล้วกัน มันจะมีร้านค้าอยู่ข้างล่าง นี่ตรงนี้ เนี่ยผมอยู่ชั้นนี้ครับผมอยู่ตรงนี้แต่อยู่ชั้น3อยู่ข้างบน ก็คือร้านค้าเวลาเราลงมาแล้วก็มาซื้อร้านค้าตรงนี้ ตรงนี้เลยครับ คิดถึงจัด ไหนเสื้อฟ้าผมวะ
You were moved.
ไหนผม ไหนกูอะมีเหรอไอสัตว์เฮ้ยมีกูหลุดมาที่เคี้ยเลยนะไม่ใช่ <laughs> บ้าไปย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีเลยเหรอ อย่าคิดถึง ผมจำไม่ได้ว่าสนามบอลผมอยู่ไหนวะ ชื่อทีม แป๊บนึงนะ นี่ที่ผมเตะบอล นี่ อันนี้สนามบอลที่ผมเตะ แต่ลงไม่ได้วะลงได้ปะ นี่ครับสนามบอลที่ผมเตะ แล้วก็มีสนามโคลนอยู่ข้างหน้า เนี่ยที่ผมเตะบอลที่เข้ามาเยอรมันครั้งแรกครับมาเตะที่นี่ ที่นี่เลย อันนี้คือที่อะไรนะอ๋อมันเป็นรูเฉยๆตรงนี้ตรงนี้ สวยปะ วิวดีจัด วิวโคตรดี เห็นนะดูวิวดิ คิดถึงจัด เนี่ยตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านผมครับ เมืองบ้านผมอยู่ไหนวะอ๋อนี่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 อ๋อนี่ไงเจอแล้ว บ้านผมอยู่ตรงนี้ปะถ้าจำไม่ผิดปะ โซนนี้ปะวะเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆอันเนี้ยเมืองเอ็กเซนที่อยู่ น่าอยู่แถวเนี้ยบริเวณเนี้ยจำไม่ได้ว่ะอยู่มุมไหน ตรงนี้เป็นทุ่งนาฮะเป็นมันไม่ใช่ทุ่งนาเดี๋ยวมันเป็นเหมือนเขาปลูกอะไรอ่ะมันวิวมันสวยครับเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ ตรงไหนวะต้องดูตรงไหนวะเนี่ย ให้ดูตรงนี้ก็ได้ มันไม่ใช่นามั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันเหมือนไร่อะไรสักอย่างอ่ะไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ อ้าวไอสัตว์ตอนแรกอย่างสวยตอนนี้แห้ง ไอ้เหี้ย มองซะสวยเลยสัตว์อ้าวแม่งหลอกกูไอ้เหี้ย อ่ะดูมุมเขียวดิมุมเขียวดิมุมเขียว ผมจำโรงเรียนตัวเองไม่ได้ว่ะเดี๋ยวพาไปโรงเรียนตัวเอง เนี่ยฮะสวย เนี่ยออโต้บานนะฮะดูดิดูถนนแม่งดินะยาวไปนู่นนู่นนู่นนะอู้ เหี้ยเพื่อนกูหาย เล่นเกมกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยเปิดมาเดี๋ยวพาไปสวีเดนเดี๋ยวพาไปสวีเดน